ย่าเปิ้ลของน้องคากิ แม่แจ็คแฟนฉันพูดถึงงวด 16 กันยายน ทำเอาคอมเมนต์สนั่นอีกแล้ว ภายหลังจากที่ย่าเปิ้ลแม่ของนักแสดงอารมณ์ดีอย่างแจ็คแฟนฉันนั้นได้ออกมาบอกเลขสุดเป๊ะให้กับแฟนคลับเป็นโมเมนต์ระหว่างที่กำลังอุ้มหลานชายน้องคากิ เมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 94 ซึ่งแฟนคลับที่ติดตามย่าเปิ้ลนั้นก็เฮกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ รวมไปถึงแจ็คแฟนฉันลูกชายเนี่ยก็รับโชคไปเต็มๆเช่นเดียวกัน ล่าสุดย่าเปิ้ลก็ได้อัดคลิปผ่านทาง TikTok พร้อมกับเขียนข้อความถึงแฟนคลับที่ติดตามย่าขอโทษแฟนคลับน้องคากิทุกคนนะคะ ที่งวดนี้ย่าไม่มีเลขให้ ขอให้แฟนคลับน้องคากิทุกคนมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ ใครที่ไม่เคยก็ขอให้ได้ค่ะ แต่ย่าไม่มีตัวเลขจริงๆนะคะ ถ้ามีย่าจะมาให้ค่ะ รักแฟนคลับ บอกเลยค่ะ แม้ย่าเปิ้ลนั้นจะไม่มีตัวเลขให้แฟนคลับ แต่ก็แห่คอมเมนต์สนั่นเช่นเดียวกันค่ะ อาทิ ไม่เป็นไรค่ะคุณย่าเพราะฝันแล้ว ฝันว่าน้องคากิมาบอกเลข 579 ตามแจ็คแล้วค่ะ งวดนี้ขอให้มา ไม่เป็นไรค่ะ อัปเดตความน่ารักน้องคากิก็พอแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ติดตามคุณย่าและน้องคากิตลอดค่ะ เอาเลขพ่อแจ็คก็ได้ 205 ติดตามดูความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องค่ะ เรื่องโชคลาภแล้วแต่บุญสัมพันธ์ค่ะ งวดนี้เล่นอายุย่าเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะคุณย่าที่อยู่คือน้ำหนักน้องกับอายุน้องคากิตอนนี้ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆกันทั่วหน้าเลยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ